สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนาติ้งค่ะวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณอาจจะเห็นชื่อคลิปแล้ว แล้วก็แน่นอนนะคะ เรามาในสภาพหน้าสดกันอีกแล้ว เราก็จะต้องมาบอกว่าทำอะไรเกี่ยวกับหน้าของเราแน่นอนนะคะ วันนี้เราก็คือจะรีวิวรองพื้นนั่นเองนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Bobbi Brown นะคะ Skin Long-Wear Weightless Foundation นั่นเอง คือบอกก่อนว่านัตตี้ตั้งใจจะรีวิวรองพื้นตัวนี้นานแล้ว แต่เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือติดโควิดเนาะแล้วก็อากาศร้อนมากใช้อะไรก็คือเยิ้ม อะไรที่ว่าควบคุมความมันดีๆ ก็คือเยิ้ม แต่งหน้าแป๊บเดียวก็คือเยิ้มเราก็แบบเราต้องแบบสงสารแบรนด์แล้วก็สงสารรองพื้นนิดนึง เราก็เลยบอกว่าทิ้งช่วงมาในช่วงนี้ที่แบบว่ามันเป็นช่วงเข้าหน้าฝนแล้วพอนัตตี้เหมือนเคยอ่านมาว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยมีผลต่อการผลิตน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็เลยมาลองในช่วงนี้ละกันนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอามาเรามาดูคำเคลมคร่าวๆเขาบอกว่าให้การปกปิดระดับปานกลางถึงสูงสุดนะคะ มีเนื้อสัมผัสบางเบา ให้ผิวเนี่ยสดชื่นตลอดทั้งวันเม็ดสีเนี่ยของรองพื้นจะสามารถเข้ากับผิวได้อย่างดีนะคะ ปกปิดดูเป็นธรรมชาติ ไม่ไหลเยิ้มไม่หมองคล้ำตลอดทั้งวัน มีสารบำรุงเนี่ยที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ช่วยควบคุมความมัน ติดทนนาน 16 ชั่วโมงนะ แล้วก็เคลมเลยว่าผ่านการทดสอบนะคะ ว่าสามารถกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันความชื้นได้อย่างดีนั่นเอง เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ สีที่นัตตี้ใช้อันนี้คือเบอร์ C056 นะคะ ชื่อสีว่า Cool Natural นั่นเอง น่าจะเป็นเฉดสีใหม่ที่เขาเพิ่งทำนั่นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Bobbi Brown จะเป็นเลขตัวเดียวแบบว่า 1 1.5 1.25 อะไรอย่างนี้ แต่ข้อดีของ Bobbi Brown เนี่ยก็คือมันจะเป็น undertone เหลืองนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า natural cool tone อะไรต่างๆ แต่base พื้นฐานก็คือจะเป็นโทนเหลือง เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับสีผิวของคนไทยอย่างแน่นอนนะคะนัตตี้เชื่อว่ามีเฉดสีของ Bobbi Brown เนี่ยเข้ากับผิวคุณอย่างแน่นอนนัตตี้ยืมพี่สาวมารีวิวนะคะ เพราะฉะนั้นเฉดสีจะมีความขาวกว่าหน้านัตตี้นิดนึง อันนี้ขนาด 30 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,050 บาทนั่นเอง packaging ของเขาก็คือมีความมินิมอลมากเวอร์นะคะ ตามสไตล์ Bobbi Brown ก็เป็นฝาปั๊มนั่นเองนะคะนัตตี้ชอบฝาตรงเนี้ยเขาทำมาเป็นแบบพอดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะไม่มีอาการหล่นเหลินอะไรใด ๆ เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะนัตตี้จะใช้คู่กับแปรงของเขาเลยก็คือ Bobbi Brown Full Coverage Face นั่นเอง เนื้อเนี่ยเท่าที่สังเกตเห็นไหมเนื้อมีความข้นนะ แต่ก็ไม่ได้ข้นแบบมากขนาดนั้นยังมีความเหลวเป๋วอยู่นั่นเอง แต่จริงๆนะที่รู้สึกว่าวันนี้เราบีบรองพื้นเยอะเกินไปแหละ เราก็เลยจะแตะน้อยๆพอ คือรอบแรกลงบางๆนะคะ ก็คือเป็น light อะ light มากๆนะคะเดี๋ยวเราจะ บิวเพิ่มกันสักนิดนึง เน้นช่วงแก้มอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงแก้มมีปัญหา ช่วงอื่นเนี่ยก็ปล่อยให้มันบางๆได้ ถ้าเราต้องการการปกปิดเหมือนเดิมนะคะแปรง Bobbi Brown เนี่ยนัตตี้แนะนำว่าให้ไว้ใช้วิธีการกด จากที่เห็นนะตอนนี้คือพอบิวขึ้นมามันจะได้เป็น medium แล้วนั่นเอง แต่นัตตี้รู้สึกว่ายังไม่ถึง full นะ ถามว่าปกปิดได้ไหมล่ะ แต่ปกปิดดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้แน่นตึบอะไรขนาดนั้นนั่นเอง เนื้อรองพื้นเนี่ยถึงจะมีความเหลวอยู่สักนิดนึงอะแต่ก็แห้งค่อนข้างไวนะ ถ้าเราใช้นิ้วมือแล้วเรา work ไม่ทันน่ะนัตตี้รู้สึกว่าเป็นคราบแน่นอน ฟองน้ำหรือแปรง จะโอเคมากที่สุด แล้วรองพื้นที่เป็นเนื้อแบบเนี้ยที่แห้งค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็มีความหนึบติดผิวเนี่ยไม่เหมาะกับการบิวหลาย layer เพราะว่ายิ่งบิวก็จะยิ่งทำให้เกิดคราบได้ค่อนข้างง่าย อย่างอันเนี้ยพอบิวลงไปนะ เห็นเลยว่ามันมีคราบโผล่ขึ้นมาแล้วนิดนึง เห็นไหมว่าขนาดมีความขาวมาหน้านัตตี้นิดนึงนะ แต่ก็ยังไม่ได้ขาวแบบโอ้ลอยโอ้ลอยอะไรขนาดนั้นน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ finish ตอนนี้นะคะก็คือแห้งแล้วนะคะ แล้วก็มีความหนึบอยู่ที่ผิวสักนิดนึงรองพื้นที่เป็นหนึบๆอย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้รองพื้นเนี่ยมันยึดเกาะกับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการพรางรูขุมขนเนี่ยนัตตี้ถือว่าพรางรูขุมขนได้โอเค ไม่เป็นการเป็นเน้นรูขุมขนให้มันชัดมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้นัตตี้บอกเลยว่าช่วงตรงคางเนี่ยจะต้องเป็นคราบแน่ๆ เพราะว่านัตตี้เพิ่งไปเลเซอร์มาเมื่อวานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงคางเนี่ยจะแห้งเป็นพิเศษเดี๋ยวเราจะเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ วันนี้นัตตี้ใช้แป้งฝุ่นของ Chanel นั่นเอง ก็สภาพอากาศแบบนี้นัตตี้ว่ายังไงก็ต้องเป็นเซตแป้งนะ เราก็แค่เซตบางๆสักนิดนึง ก่อนที่เราจะลงรองพื้นนัตตี้ลงแค่สกินแคร์นะคะ ที่เติมความชุ่มชื้นเนื้อบางเบา แล้วก็ให้ผิวฉ่ำนิดนึง ไม่ได้ทากันแดดด้วย เพราะว่าให้มันชัวร์ที่สุดว่าเอ้ยมันจะไม่ไปมีกระทบอะไรกับตัวรองพื้นนั่นเองนะแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงพอดีพอดีเลยแล้วที่รู้สึกว่าเฮ้ยผิวสวยอะ คือมันเป็น matte นะ คือดูซูมไปใกล้อะเห็นเลยนะว่ามัน matte มันมีความแห้งนะคะ แต่ พอดูในกล้องอย่างเงี้ย ผิวสวยมาก แล้วก็ดูแบบห่างๆจากอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบโห close up ใกล้ๆครูดูผิวสวยจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยคือเป็น matte แต่ดูไม่แฟตดูมีความมีน้ำมีนวลดูมีความเป็นธรรมชาติสักนิดนึงเรามาสรุปเรื่องราวทั้งหมดในการ test รองพื้นวันนั้นกันดีกว่านะคะ วันนั้นก็อากาศประมาณ 33 องศาก็ค่อนข้างร้อนอยู่มีแดดอยู่เหมือนกันนะคะนัตตี้อยู่บ้านทำงานอยู่บ้านก็จริง แต่ก็มีออกไปข้างนอกบ้าง ก็ผ่านไปแล้ว 4 ชั่วโมงนะคะหน้าก็เริ่มมันขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว คือจริงๆอ่ะนัตตี้รู้สึกว่ามันเริ่มมันตั้งแต่ 3 ชั่วโมงแล้วแต่ช่วงประมาณ 1-2 ชั่วโมงแรกเนี่ยผิวดูสวยจริงๆเลยนะ พอลองซับมันโดยใช้กระดาษซับมันนะคะ ก็ 2 แผ่นเต็มๆเลยนั่นเอง finish ที่ได้หลังจากซับมันแล้วนะคะ ผิวก็กลับมาดูนวลเนียนเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ดูไม่แห้งแล้วก็ดูไม่ด้านแล้วก็ดูเบาสบายผิวเหมือนเดิมนั่นเองผ่านไปอีก 8 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายที่สวน วันนี้บอกก่อนว่าช่วงตอนเย็นน่ะมันไม่มีแดดก็จริงนะ แต่มันมีความร้อนที่ค่อนข้างอบอ้าวอยู่พอสมควรนะ เหงื่อออกอยู่พอสมควรเหมือนกัน ก็หน้าก็มันเยิ้มเป็นปกติอยู่แล้วครับแต่นัตตี้ลองใช้ทิชชู่ซับนะคะ ก็มีรองพื้นหลุดติดออกมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่สังเกตได้ว่าจะมีรองพื้นเริ่มหลุดเนี่ยช่วงบริเวณช่วงคางกับช่วงหน้าแก้มเนี่ยแต่โดยรวมทั้งหมดนะคะ ผิวยังดูสวยอยู่นะ แต่จะแอบเป็นคราบบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ บางจุดถ้าไม่สังเกตดีๆนะแล้วพอผ่านมาช่วง 12 ชั่วโมงเนี่ยอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนแล้วถูกเพราะมันช่วงกลางคืนนะก็ถือว่าเย็นสบายดีแต่หน้าก็คงยังมันอยู่เป็นปกตินะคะแต่พอซับมาแล้วเนี่ยก็มีรองพื้นหลุดออกมาบ้างนะคะแต่จะเห็นได้เลยว่าช่วงบริเวณหน้าแก้มเนี่ยก็คือแบบว่ามีรองพื้นหลุดออกไปแบบชัดเจนเลยนั่นเองแต่ที่ประทับใจเลยก็คือช่วงบริเวณคางที่นัตตี้บอกว่านัตตี้ไปเลเซอร์มาแล้วมันค่อนข้างแห้งนะคะก็คือไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่หลุดเยอะแบบว่า ที่คิดไว้คือปกติถ้าเจออย่างเงี้ยหลุดเยอะออกแน่ๆเพราะว่ารองพื้นมันไม่ค่อยเกาะผิวนั่นเองคือโดยรวมเนี่ยนัตตี้รู้สึกว่ารองพื้นเนี่ยผ่านไป12 ชั่วโมงแล้วมันยังยึดเกาะติดกับผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะส่วนการทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำก็ใช้วิธีเดิมนะคะทาที่รองแขนแล้วก็เอาไปโดนน้ำผ่านน้ำก๊อกนั่นเองนะคะก็เท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่มีรองพื้นหลุดติดออกมาเลยนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอานิ้วถูเนี่ยเห็นเลยว่ารองพื้นมันไหลแล้วก็หลุดติดนิ้วมือออกมาเลยนะแล้วก็พอใช้กระดาษทิชชู่ซับเนี่ยนัตตี้รู้สึกว่าเฮ้ย รองพื้นมันหลุดอะหลุดแบบชัดเจนเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนัตตี้ก็เลยอนุมานได้ว่ารองพื้นกันน้ำได้ไหมกันน้ำได้จริงแต่ไม่กันการแบบว่าเสียดสีสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะเรามาสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วกันนะคะหลังจากที่ได้ลองรองพื้นมามากกว่า1ครั้งแล้วนั่นเองนะคะคือจริงๆอะนัตตี้ลองมาตั้งแต่ก่อนที่จะมา test แล้วก็ลองหลังจากนั้นมาอีกเรื่อยๆนะคะดูจากสภาพอากาศที่แตกต่างกันว่ามันแบบว่ามีผลมากน้อยสักเท่าไหร่นะคะระดับการปกปิดนะนัตตี้ให้อยู่สักประมาณ medium ละกันยังไม่แตะขึ้นไปถึง full อะแต่คือถามว่าปกปิดดีไหมคือปกปิดดีแต่ถ้าแบบว่าเนี่ยเราใช้ไฟส่องเนี้ยมันจะเห็นจุดบกพร่องค่อนข้างเยอะยังเห็นลงเห็นรอยอยู่แต่ในชีวิตประจำวันปกตินัตตี้ถือว่ามันปกปิดได้ดีเลยลุคที่ได้เนี่ยนัตตี้รู้สึกว่าเป็นลุค matte นะคะแต่เป็น matte ที่ยังไม่เป็นซาตินอะแล้วก็ไม่ได้ matte จนด้านจนเกินไปยังมีความเงาของที่ผิวโผล่ขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่าโดยรวมนัตตี้รู้สึกว่าเป็น matte ที่ดูผิวสวยอยู่นั่นเองเนื้อสัมผัสเนี่ยก็คือมีความบางเบาสบายผิวนะคะอย่างที่เขาเคลมเลยจริงๆสำหรับในเรื่องของการควบคุมความมันเนี่ยนัตตี้ให้สักประมาณกลางๆแล้วกันนะคะคือถ้าคนผิวมันมากๆนัตตี้ยังว่ายังไงก็ต้องพึ่งแบบ primer พึ่งแป้งฝุ่นที่มันแบบมาช่วยเซตหรือพึ่งพวก setting spray ให้มันอยู่ทนแล้วก็ควบคุมความมันได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยก็คือสามารถกันได้จริงนะคะแล้วก็เป็นรองพื้นที่นัตตี้รู้สึกว่าเหมาะกับการใช้ทุกวันเลยนั่นเองค่ะสุดท้ายที่นัตตี้อยากจะชื่นชมก็คือในเรื่องของเฉดสีเพราะว่าเรื่องของ Bobbi Brown เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องเฉดสีอยู่แล้วเป็นเฉดสีที่เป็นโทนเหลืองแล้วก็มี undertone แยกย่อยให้เลือกเยอะมากสุดท้ายในเรื่องของ packaging เนี่ยนัตตี้ชอบนะเพราะว่าเป็นขวดแก้วนะคะมีน้ำหนักนิดนึงก็จริงอ่ะแล้วก็เป็นหัวปั๊มนั่นเองอันนี้นัตตี้ชอบแล้วมาถึงข้อเสียนะคะสำหรับนัตตี้นะในเรื่องของการเกลี่ยละกันเพราะว่าเนื้อของรองพื้นเนี่ยแห้งค่อนข้างไวแล้วมันจะมีความหนึบอะสิ่งที่นัตตี้อยากจะแนะนำนะคะแล้วนัตตี้รู้สึกว่ามัน work มากที่สุดก็คือการใช้แปรงรองพื้นแล้วก็เป็นแปรงชูเอมูระด้วยนะเพราะรู้สึกว่ามันปาดง่ายแล้วก็เร็วมันลดอาการเกิดที่จะให้รองพื้นเนี่ยเป็นคราบได้ง่ายนั่นเองนะคะแต่ถ้าใช้ฟองน้ำหรือใช้ puff cushion นัตตี้ว่าโอเคไหมก็ใช้ได้ถ้าคนต้องการลดละ coverage ลงนัตตี้รู้สึกว่าพอใช้ฟองน้ำหรือใช้ puff cushion นัตตี้รู้สึกว่า coverage มันลดลงไปค่อนข้างเยอะนัตตี้ก็เลยไม่ค่อยชอบถ้าใครที่เป็นคนผิวแห้งนัตตี้ว่าก็ต้องให้ระวังนิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนผิวแห้งสักทีเดียวแต่ข้อดีของคนที่ผิวมันได้ค่อนข้างมันมากนัตตี้รู้สึกว่า Finish ของรองพื้นอ่ะไม่ต้องเซตแป้งก็ได้นั่นเอง สุดท้ายนะคะถึงรองพื้นเนี่ยจะสามารถกันน้ำได้ก็จริงแต่รู้สึกว่าไม่ทนต่อการขัดถูนั่นเองก็คือถ้าเอามือไปลูบไปโดนอ่ะด้วยความที่เนื้อมันรองพื้นมันค่อนข้างหนึบเนี่ยมันยังไม่เซ็ตตัวเดียวเนี่ยนัตตี้รู้สึกว่ารองพื้นอ่ะมันจะหลุดติดนิ้วอะไรไปก็ได้ ถามว่าสุดท้ายแล้วความคิดเห็นของนัตตี้สำหรับ Bobbi Brown Skin Long-Wear Weightless Foundation นัตตี้ ว่ายังไงนัตตี้ก็ approve นะเออคือชอบอยู่นะ ให้คะแนนสักเต็ม5นัตตี้ให้สักประมาณ4ละกัน เพราะว่านัตตี้บอกเลยว่าตอนที่นัตตี้ลองครั้งแรกนัตตี้รู้สึกว่าธรรมดามากรู้สึกเฉยๆมาก แต่พอลองใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมันโอเคอ่ะมันเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็เขียนคำถามกันเข้ามาได้มีพูดคุยกันได้ ถ้าใครใช้รองพื้น Bobbi Brown อยู่ชอบไม่ชอบยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะที่อยากรู้ความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนกันนะ เป็นประสบการณ์เพราะนัตตี้ก็อยากรู้ว่าเอ้ย first impression หรือการใช้งานของคนอื่นที่มีสภาพผิวที่แตกต่างกัน หรือใกล้เคียงกับนัตตี้อะไรยังไงนะคะ ก็มาพูดคุยคอมเมนต์ได้อันนี้อยากรู้เหมือนกัน ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ